สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า แนวทางหุ้นฮั่งเส็งจ้ารอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้วันที่สิบสี่เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะมาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าผลฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่สิบสามมื้อวานจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเนาะ ให้ตัวใดแบบใดไปสิได้เข้าใจกันจ้าสำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ามื้อวานให้ไปที่เด่นสองแปดวิ่งลูดจ้า สำหรับผลบนแปดเจ็ดห้า พลาดไปจ้าเด่นแปดวิ่งรูดแปดของเฮารอบเช้ามาลักลอยเด้อจ้าเด้อ สองตัวล่างรอบเสาสองหาจับคู่เข้าไปตรงตรงโอ้โหมาตัวที่แอดเจ็ดแอดจอยเน้นให้อีกมาจากสองหาตรงตรงตัวเน้นเต็มเต็มจ้าเด่นสองวิ่งรูดสองมาจ้า สำหรับรอบบ่ายสี่กับหกวิ่งรูดพ้นจ้าสองหนึ่งหนึ่งล่างสามเก้าสามเก้าตัวเดิมของวันที่สิบสอง ของเฮาผาดไปเราจะสำหรับรอบบ่ายมีสี่เก้า หกเก้ามาสามเก้าจ้าอ่าโอเคสำหรับฮั่งเส็งของเฮาเมื่อวานมารอบเช้า ตรงๆตัวเน้นเต็มๆสองห้าเนาะจ้า ยินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามจ้ามื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮาจากก่อนสิไปรับชมกัน ฝากคำเตือนไว้อีกนิดนึงเนาะจ้าแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อจ้าเด้อถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้าแนวทางมีเขามีรู้จ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละค่ะเนาะจ้าขอบคุณทุกการ รับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยเนาะจ้าที่พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็ให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะ อ่าเห็นคอมเมนต์พี่น้อง เอฟ ซี ให้กำลังใจกะ แอดจอยกะ มีกำลังสู้มีกำลังใจสู้ต่อจ้า สำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ามื้อนี้ให้ไปที่เด่นเจ็ดเก้าวิ่งลูด จับคู่เจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ตามด้วยเจ็ดสอง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามตามด้วยเก้าสี่อ่านี่คือฮั่งเส็งของรอบเช้าจ้าสำหรับฮั่งเส็งรอบบ่ายศูนย์หก วิ่งลูด ศูนย์จับคู่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าจ้า หกจับคู่ไปที่หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ตามด้วยหกหนึ่งอ่านี่คือฮั่งเส็งของรอบบ่ายจ้า ตัวหนังสือเอจอยอาจสีบุดบุดเบี้ยวเบี้ยวไปนิดหนึ่งเนาะอ่ะเบิ่งออกกันอยู่เนาะจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้ารอบบ่ายขอเน้นไปที่หกหนึ่ง หกแปด ศูนย์สอง ศูนย์สาม เก้าสาม เก้าสอง เจ็ดศูนย์ตามด้วยเจ็ดหนึ่ง โอเคจ้าสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามื้อนี้มักตัวใดชอบตัวใดลองนำไปเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งได้เนาะจ้า อ่ะขอให้มาปังๆละกันจ้ามื้อนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่ เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยในมื้อนี้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าสำหรับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเราจะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยวางแนวทางแล้วก็อยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปแบบโดนๆยาวๆจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า